ขอคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคารวะคุณรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอส่งกิเลส สดสดร้อนๆเลยนะคะ เอ่อเมื่อสักครู่อะค่ะ ตัวเองเข้ามาที่รับส่งการบ้านแล้ว แล้วก็ทำอะไรพร้อมคือกว่าจะเปิดเครื่องเนี่ยเครื่องเพิ่งมาเปิดช้าก็ทำอยู่ตั้งนานพอพอพร้อมเนี่ยเรียกง่ายว่าเราพร้อมแล้วกำลังจะเปิดหน้าจอปุ๊บ ปรากฏโทรศัพท์ดังเข้ามาค่ะ พ่อบ้านก็โทรมาค่ะ วันนี้ขอส่งเรื่องการบ้านเรื่องหงุดหงิดรำคาญพ่อบ้านให้ไปเอาแตงโมนะคะ พ่อบ้านบอกกุ้งไปเอาแตงโมให้หน่อยเนี่ยพี่ซื้อไว้คือพ่อบ้านเนี่ยซื้อแตงโมไว้ที่ปากซอย <coughs> พอซื้อเสร็จเนี่ย ก็ไปทำงานเลย ตอนนั้นกิเลสก็บอกอะไรเนี่ยกำลังจะรับส่งการบ้านแล้วแล้วก็บอกพ่อบ้านบอกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะมารับส่ง <coughs> โทษค่ะเดี๋ยวจะมารับส่งการบ้าน แล้วจะส่งถึงเที่ยงเลยแล้วพ่อบ้านก็ไปเอาแป๊บเดียวไม่ได้เหรอไม่เป็นไร แล้วก็บอกพ่อบ้านเดี๋ยวถ้าเราไม่ไปเดี๋ยวพี่ที่เขาขายเขาก็มาให้เอง แล้วพอวางพอวางเสร็จอ่ะมันหงุดหงิดนะคะแล้วรู้เลยว่าอุ้ยแบบใจมันไม่ผ่องเลยนะมันอึดอัดอ่ะแล้วว่าไอ้ตายละกิเลสมาพอกิเลสมาปุ๊บอ่ะ เราก็ก็เลยว่าเออก็คือเรื่องนี้ก็คือ ทุกที่ หงุดหงิดรำรำคาญพ่อบ้านที่ไปเอาแตงโมสาเหตุแห่งทุกข์คืออยากรับส่งการบ้าน ไม่อยากไม่อยากออกออกไปไหน แล้วก็ เออ นิโรธก็คือว่า เราก็ต้องไปรับแตงโมนี่แหละเราจะหงุดหงิดทำไมไปแป๊บเดียวเอง แล้วก็มาร์กก็คือก็เลยเขียนเข้าไปในห้องไลน์บอกน้องสาว ช่วย จดต่อนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเออลืมไปเราจดได้ท่านหนึ่งแล้วก็คืออาจุธามาศก็บอก น้องสาวช่วยรับต่อจากอาจุธามาศนะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปไปธุระข้างล่าง แล้วก็เดินไปค่ะช่วงไปก็หงุดหงิดเราก็ว่ากิเลสนะ ก็แค่เดินไปนิดนึงอ่ะจะหงุดหงิดไปทำอะไรอ่ะแล้วมันมันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายเนี่ยการที่เราจะอยู่ฟังหรือไม่ฟังเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรก็แค่บอกน้อง แต่รู้ไหมคะว่ากิเลสมันหงุดหงิดจนไปเอาแตงโมเลยนะคะ พอไปเอาเสร็จแล้วก็บอก เราก็ขึ้นมาเนี่ยพอขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็ยังมีความหงุดหงิดอยู่นะแล้วก็บอกนี่ไงเป็นรับแตงโมเองเนี่ยแค่เดินขึ้นเดินลงเนี่ยแค่หกนาทีเองแล้วเธอหงุดหงิดไปทำไมอ่ะหงุดหงิดมันก็เป็นแรงเหนี่ยวนำคนทั้งโลกด้วยนะ โอ้แล้วก็ พอทำเสร็จเนี่ย กิเลสก็ค่อยๆคลายอะค่ะ แป๊บเดียวเลยนะคะไอ้ที่หงุดหงิดทั้งหมดอะมันหายไปไปหมดเลยแล้วก็บอกอุ้ย เนี่ยดีนะถ้าถ้าเราหงุดหงิดเนี่ยมันก็เป็นแรงเหนี่ยวนำโลก ดีที่เราเราแก้ลำเลยค่ะพอรู้ว่ากิเลสอยากนั่งต่อก็เลยแบบสวนสวนทันทีเลยพอลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็ยังไม่หายหงุดหงิดนะคะ จนกระทั่งขึ้นมาแล้วก็มานั่งแล้วมันมาดูเวลาว่าเอ๊ะเราลงไปเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่มันก็แค่หกนาทีอะค่ะพอ เราทำเสร็จปุ๊บก็อ๋อดีนะเนี่ยเราสร้างความหงุดหงิดได้ตลอดก็เลยพอดีก็บอกว่าเออไม่มีคนส่งการบ้านด้วยก็เลยเอากิเลสมาแฉค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเออจะจะบอกว่าพี่น้องของเราเนี่ยนะคะ เก็บประโยชน์ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะโอ้เนี่ยถ้าสมมุติว่าพ่อบ้านไม่โทรมา น้องกุ้งก็จะไม่ได้ประโยชน์ตัวนี้เลยนะคะไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ย มีอาการหงุดหงิดอยู่ไม่ได้ดังใจอยู่นะคะโอ้เขามาให้รางวัลของนักบำเพ็ญค่ะให้เราได้เก็บประโยชน์จากความไม่ได้ดังใจนะคะ เออเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเออถ้าอยากไอ้อะไรได้ถ้าได้จดการบ้านต่อจะมีความสุขใจใช่ไหมคะ ถ้าลุกไปเอาแตงโมนี่มันทุกข์ใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ก็ก็แววไวนะคะเท่าทันเขานะคะในที่สุดก็เอาความ ไม่ได้ดั่งใจนะคะก็คืออยากจะนั่งจดการบ้านไม่นั่งนะไปเอาแตงโมดีกว่านะคะ ค่ะไปก็ไปด้วยความที่ยังหงุดหงิดอยู่แต่ก็ได้ สวนลำกิเลสไปนะไหนๆก็จะไปแล้วจะไปให้มันหงุดหงิดทำไมนะเห็นทุกข์โทษภัยจาก จากการที่ตัวเองนะไปทำเบียดเบียนตนเองนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็เดินทางไปเนี่ยมันก็นี่แล้วยังมาจะเบียดเบียนตัวเองด้วยใจที่เป็นทุกข์อีก ทำให้มันหนักเข้าไปอีกนะคะถ้าไปง่ายๆซะมันก็จะสบายๆนะคะเนี่ยไปด้วยใจที่หงุดหงิดนะคะค่ะก็เห็นทุกข์โทษภัยตรงนั้นและแถม จริงด้วยนะคะน้องกุ้งถ้าคนอื่นเขาเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะออกมาสู่โลกนะคะ พลังงานความหงุดหงิดพลังงานความไม่ได้ดั่งใจเป็นพลังงานที่จะทำให้คนอื่นได้เป็นตามนะคะ พอพิจารณาถึงทุกข์โทษภัยตรงนี้รู้สึกว่ามันเอาลงใช่ไหมคะ โอ้ต้องขนาดนั้นเลยนะเนี่ยต้องขนาดว่าเป็นทุกข์โทษภัยกับคนทั้งโลกเลยนะที่เราทำอยู่เนี่ยมันถึงได้ลงมานะก็อนุโมทนาค่ะในที่สุดเขาก็จางคายหายไปนะคะอนุโมทนากับกุ้งค่ะ
อีกตัวหนึ่งด้วยขอบคุณค่ะพี่ออนอีกตัวเราทำอะไรก็ต้องยืดให้แบบมันดีมากๆเนี่ยค่ะมันก็คือจริงๆกิเลสที่มันหงุดหงิดมันเป็นตัวยึดดีของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ว่าเวลาทำเราต้องทำให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการคือจะไม่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยค่ะก็ก็ได้ล้างกิเลสตัวนี้ด้วยค่ะพี่ออนเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าถามว่าเราหงุดหงิดแค่เดินไปเนี่ยเราเราไม่ได้หงุดหงิดมากแต่ลึกๆอะค่ะเป็นที่ตัวเองยึดดีค่ะเวลาทำก็เหมือนว่าถ้าทำช่วงนี้ก็ต้องทำให้มันเสร็จคือเหมือนก็ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้อะค่ะเลยรู้เลยว่า เออกิเลสมัน หนาค่ะ แค่เขาพูดจบอะเราหงุดหงิดขึ้นมาเลยคือเขาโทรมาก่อนเราเราจะจิ้มหน้าจอเปิดหน้าจอ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออน
ค่ะสาธุค่ะกุ้งที่แววไวนะคะที่เท่าทันเขานะคะเห็นเห็นอาการเกิดขึ้นว่าเออตัวยึดดีอาจารย์เคยบอกของพวกเราว่าไงคะความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงานนะคะ แต่ความสำเร็จของใจคือความสำเร็จของงาน งานเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันเป็นตัวองค์ประกอบที่เราจะจะทำให้เราได้เห็นเนาะเห็นอาการที่มันยังมีอยู่ไหมในใจเรา ในจิตใจของเราแต่กุ้งก็แววไวได้เห็นอาการตรงนี้เราก็มาล้างตรงนี้ค่ะตัวคลายความยึดดีถือดีของเราเพราะว่างานน่ะมันก็ยังอยู่ในโลกนี้แหละแต่ใจที่มันไร้ความหงุดหงิดความยึดมั่นถือมั่นต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่เราจะนำไปข้ามภพข้ามชาตินะคะค่ะก็อนุโมทนากับกุ้งค่ะค่ะสาธุค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่อาหมูคุณธิดานะคะค่ะ